และเพื่อนๆจะเห็นได้ว่านี่นะครับตรงเครื่องหมายถูกเนี่ยมันคือร่องรอยแห่งสวรรค์หรือว่าปีกที่เราต้องการเก็บกันนั่นเองนะครับซึ่งในแต่ละ map นะครับก็จะมีในส่วนของปีกที่อยู่ใน map นั้นๆเหมือนกันนะครับอย่างเช่นในส่วนของ Silent Hill นะครับก็จะมีในส่วนของปีกนะครับเยอะมากๆเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาเก็บกันด้วยและที่นี้นะครับเราจะเก็บปีกไปเพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอย่างแรกนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับเข้าไปเมืองหลักนะครับสามารถที่มาดูตรงนี้ได้นะว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ใน map นี้ map นี้นะครับที่จะนี่เลยนะครับบินมาที่เสาสีแดงตรงนี้ได้ที่มีลูกแก้วอยู่มันคือเสาที่เราสามารถเอาปีกนะครับที่เราเก็บสะสมเนี่ยมาแลกได้แล้ว เราจะได้อะไรจากการแลกนะครับด้านล่างนี่เลยนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือหินแห่งปัญญานะครับหรือว่าหิน up skill นั่นเองนะครับเมื่อเราทำการใส่ในส่วนของขนนกเข้าไปนะครับเลเวลก็จะ up เป็นที่ สิบเอ็ด และผมก็จะได้ costume หมวกอันนี้มาเห็นปะเราเพื่อนๆสามารถที่จะมาดูได้ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับจนไปถึงระดับที่ สามสิบ เลยนั่นเองนะครับเพราะเราสามารถที่จะเก็บได้ทั้งหมดนั่นเองนะพอเก็บหมดแล้วนะครับเราก็จะได้ costume แบบนี้เลยนะครับชุดแบบเท่ๆตามนี้เลยนะฮะก็บอกได้เลยว่าเท่มาก